วันเกิดคุณยาย Ellen นะครับ วันนี้ก็มาให้ของที่ คุณยาย ให้ของขวัญก่อนแล้วก็มีของที่ชอบ คุณยายจะว่ายังไงบ้าง ก็ของขวัญสำหรับฉันเหรอ วันเกิดอีกครั้ง เขาก็บอกว่า แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งเลยว่าอย่างนี้ ก็คง ไม่มีอะไรมากเนื้อหาที่คุยในบ้านคุณยายรอบก่อนก็น่าจะมีตั้งแต่ช่วง ดอกไม้แห่งความสุขแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะมีการให้ แค่ของขวัญอย่างเดียว อาจจะเป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับ แต่ว่ารวบรวมเหมือนเป็น สารสนเทศในเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้ชมไปด้วยกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ พยายามเก็บตกให้ ครบทุกมุมทุกเรื่องราวนะครับสำหรับ เกมเก่าๆเกมนี้ครับ ก็ส่งความคิดถึงกันได้นะครับ พูดคุยผ่านทางช่องนะครับ คอมเมนต์ในส่วนนี้ โอเคก็ ไปเคลียร์อะไรในฟาร์มต่อแล้วกันครับ